สวัสดีครับ ครับก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันเลยเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ไม่ได้ลงให้เนาะผมลงให้ไม่ทันนะครับก็ติดภารกิจนิดนึงนะครับติดงานนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มาตามกันเลยนะครับวันที่ สิบห้า เดือนเจ็ดนะครับ วันนี้ลาวกาชาด ลาวกาชาดนะครับวันนี้ชุดวิน ผมให้ที่ สามสี่ห้าสองเก้า สามสี่ ห้า สอง เก้า กับสามสี่ห้าสองเก้าส่วนเลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่สามกับสี่ นะครับ ให้สามกับสี่ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่ เลขสี่นะครับเน้นให้ที่เลขสี่ ก็จับ ไปเลยเนาะสามชุดนะครับก็จะเป็น สี่ห้า สี่สอง แล้วก็สี่เก้า กับสี่ห้าสี่สองสี่เก้า ในที่เลขสี่ ตัวที่ ชอบอันนี้ก็คือสี่เก้านะครับ สี่เก้า ชุดนี้นะครับ สามตัวผมจับให้ชุดเดียว ครับชุดเดียวก็คือ สอง สี่ เก้า นะครับสองสี่เก้านะครับหากท่านต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับ ครับต่อที่ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ชุดวินผมให้ที่ เก้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ เก้าเจ็ด สาม หนึ่งสี่ นะครับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่เก้ากับเจ็ด ครับก็เน้นในที่เลขเก้านะครับ ก็จับให้สามชุด ก็จะเป็น เก้าสาม เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าสี่ ส่วนสามตัวนะครับ ผมก็ไม่อยากจะจับเลยเนาะนะครับสามตัวนี้เหมือนกันกับลาวกาชาดเลย มันจะออกตัวเดียวกันไหมวันนี้ มันเคยออกด้วยกันเนาะบางที เลขตัวเดียวกันนะครับออกทั้งกาชาดทั้งดาวโจนส์ตัวเดียวกันเลยครับแต่วันนี้ผมเน้นในที่ เก้า มีเก้าสามกับเก้าสี่สองชุดนี้นะครับ ผมจับที่เก้าสี่เหมือนกันเนาะนะครับ ชุดหนึ่งก็เก้าสี่ แต่ว่าเลขเด่นผมเน้นในที่เลขเก้า ส่วนท่านที่เข้ามาใหม่เนาะท่านยังไม่ทราบบางทีนะครับแนวทางผมการคิดการคำนวณมันคนละสูตรกันนะครับแต่พอเอามารวมกันนะครับกับลาวกาชาดดาวโจนส์นะครับ พอเอาแนวทางมารวมกันนะครับเลขเด่นมันชอบมาด้วยกันนะครับก็ระวังเก้าสี่กับเก้าสามนะครับ เก้าสี่กับเก้าสามก็ติดไว้ทั้งกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ หรือว่าท่านต้องการเพิ่มเติมก็วินเอาเลยหรือว่าจับในชุดวินเลยนะครับ ส่วนสามตัวนะครับผมให้ที่ สี่เจ็ดเก้า หรือเจ็ดเก้าสี่ก็ได้นะครับสามตัว ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางแคปเอาไว้นะครับ กับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมา สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีโชคในวันที่ สิบห้าเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับใครนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ